สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เรามาพบกันอีกคลิปค่ะ เราจะพาไปทำครองแครงกรอบทานกันนะคะ เป็นอาหารว่างง่ายๆ เราทำง่ายๆค่ะ ทำแล้วเก็บใส่กล่องเก็บไว้นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราใช้เครื่องตีนะคะ อันนี้นะคะ เราใช้ตะขออันนี้นะคะ ส่วนประกอบก็มีดังนี้ค่ะ เรามาล่อนแป้งทุกอย่างรวมกันเลยนะคะ ล่อนแป้งเสร็จแล้วเราก็มาเอาไข่ตีกับกะทิค่ะ อันนี้คือน้ำอุ่นหน่อยนะคะ เราใส่น้ำปูนใสลงไปช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ น้ำอุ่น หนึ่งมิลลิลิตรนะคะ เราผสมไปกับกะทิ เราก็มาใช้เครื่องตีกันเลยค่ะ เราใส่แป้งลงไปก่อนนะคะ แล้วค่อยๆเติมกะทิลงไปตีรวมกันค่ะ จริงๆแล้วเราใช้มือนวดก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องไม่สะดวกในการที่จะใช้เครื่องตีเราก็ใช้มือนวดเอานะคะ แต่ถ้าใช้เครื่องตีเราก็ใช้ตะขอตัวที่โชว์ไปต้นคลิปแล้วนะคะ ขอแบบนี้นะคะ อันนี้จะตีประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เราก็จะได้แป้งที่เข้ากันและเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะเราเอามือนวดต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ปิดฟิล์มพัก สามสิบ นาทีค่ะ ก่อนที่จะเอาแป้งมาตัดนะคะ ปิดฟิล์มพักเลยค่ะ พัก สามสิบ นาทีค่ะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของน้ำเชื่อมที่เราจะมาราดครองแครงตอนที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ส่วนประกอบก็มีดังนี้นะคะ เมื่อเราพักแป้งครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็เอามานวดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาแบ่งเป็นเส้นๆตัดนะคะ แบ่งเป็นก้อนเล็กๆตัดค่ะ เพื่อความง่ายเราก็ใช้อะไรที่ทำให้แป้งแบนสักนิดนึงนะคะ เพื่อเราจะได้ตัดเป็นเส้นได้ง่ายๆนะคะ เราใช้แป้งนวลผสม เอ้ย โรยกันแป้งติดด้วยนะคะ แป้งนวลก็คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นั่นแหละค่ะ เราตัดเป็นเส้นประมาณเอานะคะ กะเอาให้มันเท่ากันนะคะ แล้วเราก็ตัดเป็นก้อนเล็กๆเล็กๆนะคะ เพื่อเราจะไปรีดกับพิมพ์นะคะ อันนี้เราไม่มีพิมพ์โดยเฉพาะนะคะ เรามีอะไรเราใช้อันนั้นได้เลยนะคะ อันนี้คือฝาปิดกล่องซุปเปอร์แวร์นะคะ มันพอมีลายที่เราจะมากลิ้งได้นะคะ เราก็ใช้อันนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเราอยากทานเราก็ไม่ต้องรออุปกรณ์พร้อมหรอกนะคะ มีอะไรที่ใช้ทดแทนกันได้เราก็ทดแทนไปเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หรือใครไม่สะดวกทำแบบนี้เราก็เอากลิ้งในพิมพ์ไปทอดไปก็ได้นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรากลิ้งในแบบพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันค่ะ เราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใช้น้ำมันพืชทอดค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนดีแล้วเราก็ใส่ทอดลงไปนะคะ ใช้คองแคงทอดลงไปจนเหลืองนะคะ การทอดแป้งครองแครงนี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ทีเดียวหมดนะคะ เราใส่ทีละชิ้นสองชิ้น เราทอดได้นะคะ กรอบดีด้วยนะคะ ชิ้นไหนเหลืองเราก็เอาขึ้นก่อนนะคะ ตามความสะดวกเลยค่ะ วิธีทำแบบนี้แป้งก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ หมั่นคนนิดนึงนะ เดี๋ยวเราชิ้นไหนเหลืองเราก็ช้อนขึ้นไปพักไว้ก่อนเลยนะคะ โดยใช้กระดาษทิชชู่ซับนะคะ เมื่อเราทอดหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถึงลายมันไม่สวยแต่ก็กรอบน่าทานนะคะ ใช้แบบพิมพ์ทดแทนกันได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่มีเครื่องใช้มือนวดแป้งได้นะคะ ใครไม่มีแบบพิมพ์รีดเราก็ใช้แบบพิมพ์อะไรก็ได้ที่มันเป็นรอยหยักนะคะ เราก็เอามารีดแป้งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะกรอบเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลงมือทำน้ำเชื่อมกันค่ะ เรามาทำกระทะให้ร้อนอีกครั้งนะคะ ใส่น้ำมันที่เราเตรียมไว้แล้วก็เจียวกระเทียมแล้วก็รากผักชีให้เหลืองนะคะ น้ำมันพืชที่เราใช้เจียวใช้แค่สามช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ เพราะจะได้ไม่เยอะเกินไปจะได้พอดีกับสูตรที่เราทำนะคะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ สัดส่วนตรงนี้หอมพอดีเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างเหลืองดีแล้ว เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ เราเคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ หลังจากที่น้ำตาลละลายหมดแล้ว เราก็เคี่ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ เพราะสัดส่วนน้ำตาลกับน้ำตรงนี้จะทำให้น้ำเชื่อมเหนียวพอดีเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรารีบเอาน้ำเชื่อมไปราดไอ้คองแคงที่เราทอดไว้นะคะ รีบราดเลยนะคะ รีบคลุกแล้วก็เขย่าเขย่านะคะ เพราะน้ำเชื่อมจะเย็นเร็วมากเลยค่ะ จะเกาะตัวเร็วมากเลยนะคะ ตรงขณะที่ทำขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องรีบมากๆเลยนะคะ ราดน้ำเชื่อมไปด้วย เขย่าไปด้วยนะคะ โรยต้นหอมลงไปด้วยค่ะ ผสมในขณะนี้นะคะ โรยสลับกันไปค่ะ ทำแบบเร่งรีบเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อคองแคงเย็นแล้วเราก็ใช้มือช่วยหยิบแยกทีละชิ้นด้วยก็ได้นะคะ หรือเราจะใช้ส้อมเกลี่ยในขณะร้อนๆเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ คองแคงทอดกรอบนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สำหรับท่านก็ฝากกดไลค์ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของป้าอ้อนนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ